ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานาวาเองวันนี้เราอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง showcase ตัวละครซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับตัวละครที่เพิ่งได้รับ buff มาสดๆในช่วงกลางสมรภูมิการแข่งขัน Epic Seven World ครับตัวละครนั้นก็คือนักปราชญ์พงไพรวิเวียนหรือว่าวิเวียนแสงนั่นเอง oh my god ตัวละครนี้เพิ่ง buff มาสดๆเลยแล้ว ก็เลยแบบว่าต้อง showcase หน่อยแล้วไม่ได้แล้ว buff มาอย่างนี้จะมีหรือจะปล่อยให้มันรอดไปได้ก็คือตัวละครนี้มันมีอะไร buff มาก็คืออย่างแรกเลย เมื่อก่อนโฟกัสจะมีเริ่มมามี 3 ตอนนี้เริ่มมามีเต็ม แต่ถ้าเกิดว่าจบ turn ได้โฟกัส1เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าโฟกัสเรามี 3 อันขึ้นไป เราจะติดภูมิคุ้มกัน debuff เดี๋ยวอันนี้ take note ให้ด้วย หาก damage ที่ได้รับมากกว่า 30%จะใช้1โฟกัสและลด damage 70%ก็คือโดนตีเบาหยองนั่นเอง แล้วก็จำงานสูงสุดเฉพาะ skill ของ Insight เนี่ยสามารถใช้ได้กับฮีโร่เท่านั้น ก็คือไอเนี่ยฮังก้อนเนี่ยสามารถใช้ได้กับฮีโร่เท่านั้นใช้กับบอสไม่ได้นะใช้กับบอสไม่ได้ ตอนแรกเราเข้าใจผิดว่าใช้กับบอสได้เพราะมันใช้คำว่าเอฟเฟกนี้ใช้กับบอสใช้กับฮีโร่เท่านั้น มันก็เลยแบบเราเข้าใจผิดไม่เขียนอย่างนี้ตอนแรก มันเขียนอีกคำหนึ่งเราก็เลยแบบสับสนคิดว่าใช้กับบอสได้ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่สิ่งที่เรื่องใหญ่ก็คือคำว่าภูมิคุ้มกัน debuff ไอ้คำว่าภูมิคุ้มกัน debuff เนี่ยคืออะไร ก็คือเลขสีแดงบนหัวทุกอย่างก็คือเป็นพวกเนี่ยพวกใบพวกห้าม buff อะไรอย่างนั้น แต่ว่าคนเขางงว่าทำไมเลมกับเบนิมารุหรือว่า buff มือของเซน่าเนี่ยมันยังกันผลักกันเพิ่ม cooldown ได้แต่ว่าวิเวียนแสงเนี่ยมันกันไม่ได้ เพราะว่านี่เรายกเลขกรณีของเลมให้เลมมันใช้คำว่าไม่ได้ผลจาก debuff และเอฟเฟกต์อันตราย ซึ่งเราคิดว่าไอ้คำว่าเพิ่ม cooldown กับผลักดัน turn ลด turn มันคือเอฟเฟกต์อันตราย ดังนั้นวิเวียนแสงจึงไม่แก้ 2 จุดนั้น แต่ว่าวิเวียนแสงเนี่ยมัน buff มาใหม่อีกหนึ่งอย่างก็คือ skill หนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยกด ulti ครบ 3 ครั้งตีแรงใช่ไหมตอนนี้มันย้ายไอ้ความสามารถนั้นนะไปอยู่ skill หนึ่งแล้วก็คือเป็นกด Attack ตีธรรมดาเพิ่ม buff speed ตัวเอง1 turn และเพิ่มพลังโจมตี 20%สูงสุด 3 รอบ ก็คือเหมือนกับย้าย ulti มาอยู่ข้างใน skill หนึ่งเลย แล้ว ulti เนี่ยก็ไว้กดไว้เพื่อเอา heal ไม่ได้ buff crit damage แล้วดังนั้น skill นี้กดมาไม่คุ้ม อย่าเพิ่งกดตอนเริ่มให้กดเฉพาะตอนที่รู้สึกว่าคนในตี้จะมีใครตายแล้วต้องการ heal ด่วนๆก็เริ่มกด ulti ได้ดังนั้นก็เน้น skill หนึ่งอย่างเดียวดังนั้นแปลว่าทุกคนนี้โดนเพิ่ม cooldown ไม่แคร์โดนผลักอาจจะแค่นิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูสถานการณ์อีกทีแล้วก็ยังโดนลบ buff ได้อยู่สมมติเรามี buff ดาบมี barrier ก็ยังโดนลบได้ปกติแต่แค่ว่าถ้ามี3โฟกัสขึ้นไปตี debuff ไม่ได้ ซึ่งแปลว่าวิเวียนแสงจะแพ้อะไรวิเวียนแสงจะแพ้หนักสุดเลยก็คือโซลิฮาเรียโซลิฮาเรียเนี่ยคือเริ่ม turn มามันจะบอกเลยว่าลดโฟกัสที่ได้รับ 100%แปลว่าวิเวียนแสงจะไม่มีโฟกัสเลยทำให้ passive หมดที่พูดมาหายเกลี้ยง อย่างที่ 2 ก็คือเป็นผีทะเลหรือว่าโพลิสมืด เพราะว่าโพลิสมืดเนี่ยเป็นตัวละครที่ skill passive ของมันน่ะหักโฟกัสครึ่งหนึ่งทำให้ตอนเริ่มมาเนี่ยจากโฟกัสที่มีเต็ม 5 กลายเป็น 2.5 พอมันเป็น 2.5 ปุ๊บ passive ที่บอกมาก็คือหายหมด แต่ยังเหลือลด damage อยู่ แต่ก็คือตอนเข้า turn ก็ได้โฟกัสแค่ 0.5 ดังนั้นก็คือแย่แย่มากๆในการสู้ผีทะเลดังนั้นวันนี้พยายามอย่าไปหยิบสู้ผีทะเล แต่จะไปสู้กับอย่างอื่น ซึ่งแปลว่าอย่างนี้วิเวียนแสงเก่งกับอะไร เก่งกับลูน่าแสงเพราะลูน่าแสงเริ่มมากดใส่หน้า มี seal มีห้าม buff แต่ว่าโฟกัสเกิน 3 ไม่โดนหรือว่าเป็นพวกแบบ debuff แบบโหดๆเลย รัวๆเช่นหมอเลหมอเลก็คือแบบตูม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 ไม่ติดสักอันติดไม่ได้ตราบใดที่ไม่มีใครตีให้โฟกัสต่ำกว่า3ได้หมอเลลูน่าแสงนักวอทำอะไรวิเวียนแสงไม่ได้เลยเราเคยโดนมาแล้วคือแบบมันมีนักวอลูน่าแสงแล้วก็มีหมอเล3คนมาลุมตีวิเวียนแสงคนเดียวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยถึกทนมากๆดังนั้นก็คือเป็นจุดที่เราว่าอาจจะพอเล่นได้แล้วก็เรายังไม่รู้ว่าเอาไปสู้ชูได้ไหมจากประสบการณ์ที่เราลองเล่นมาทีมาเมื่อวาน บอกได้คำเดียวว่าไปสู้ตัว damage เยอะๆตายเหมือนเดิมดังนั้น ถ้าไปสู้ชูเราคิดว่ายังไม่รอดเหมือนเดิมแต่เดี๋ยววันนี้ไหนๆก็ไหนๆละต้องไปกระแทกหน่อยนะไปลุยกันเลยดีกว่าโอเคนี่ก็คือเป็นบ้านหลังแรกของเราก็คือเป็นหัวกิวนั่นเองก็คือเรามีแผนที่ค่อนข้างคิดว่าน่าจะรอดถ้าเกิดว่าเกิดอะไรไม่รอดเดี๋ยวขวาบนน่าจะช่วยชีวิตเราได้ก็คือบ้านแรกจะมีเป็นโคเซตมืดโคเซตมืดคือตัวละครอะไรโอ้ทำไมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยคือโคเซตมืดเนี่ยเป็นแท้ง4ดาวธาตุมืดที่คนไม่ค่อยเล่นมีแต่คนที่แบบว่า รับดวงคนนั้นแค่นั้นที่เล่นตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวละครที่สามารถปกป้องคนแถวหลังสุดด้วยออเรียส 40% คือโคตรเยอะเยอะมากๆออเรียสมันเท่าไหร่ 20% 16% ให้ยาจะไม่ได้สามารถเท่าไหร่แต่ว่าไอ้นี่ล่อไป 40 คือเยอะมากๆแล้วเกิดว่าคนมันตีหลังสุดเนี่ยเราจะเคาน์เตอร์ด้วย skill 1แล้วก็ stun ด้วย stun ด้วย 60% stun แล้วมันก็จะไม่ได้เล่นแล้ว skill 3ก็มี buff ให้ defense แล้วก็ถ้าศัตรูถ้าเกิดทีมเราเป็นวิเวียใช่ไหมก็จะเป็นการคีก็จะช่วยให้เราไม่ตายหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นแล้วก็ stun จาก skill 1จะช่วยชีวิตวิเวียนได้หรือไม่ไปดูกันซึ่งตัวละครนี้มันจะแก้ในกรณีของแบบซีโอมาบุกบ้านเพราะซีโอกับชูเนี่ยจะตีใส่วิเวียนแล้วไอโคเซตเนี่ยก็จะแบบเคาน์เตอร์1เคาน์เตอร์1 stun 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 ไปเรื่อยๆจนมันไม่ได้เล่นจะทำให้แบบว่าวิเวียนก็หายใจได้โล่งคอมากขึ้นแล้วก็วิเวียนของเราก็ตามที่บอกไปใส่เป็นชาตี้จะได้ไม่ตายนะแล้วก็ build นี้เป็น build เก่ายังไม่แก้เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็น build ที่สมดุลที่สุดละเป็นถึกประมาณหนึ่ง damage ประมาณหนึ่งพอกลางๆแล้วก็จะมีเป็นเมอร์มืดเพราะเราคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรก็ได้ มันไม่บังคับมัน chill ละตำแหน่งนี้คือเราคิดว่าอะไรก็ได้ขอแค่เป็นตัวที่มันตีหมู่มาแล้วก็เคลียร์ nullify จาก ตัวนี้แล้วก็ seal ไม่ให้มันแบบตีเบิ้ลรัวๆแปะตาบอดนิดหน่อยก็น่าจะพอแทงไหวคิดว่าเป็นอย่างนั้นเราเอาเป็นแบบ full damage เพราะว่ามันไม่ใครตีนี่หรอกมันตีแค่2ตัวนี้แหละแล้วหวังว่า2ตัวนี้จะไม่ตาย สักตัวหนึ่งโอเคแล้วก็มีบ้านล่างของเราจะมีเป็นผีทะเลกับ แก๊งเพื่อนสหายของเขาเราใช้เป็นลูน่าแสงเหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นตู้ลูน่าแสงอยู่จากนั้นเราจะเล่นลูน่าแสงจนกว่าตู้มันจะระเบิดเป็นตู้ใหม่ที่เป็นตู้เลือกอะไรก็ได้มาก็ลูน่าแสงตัวเดิม speed 293ช้ามากแต่ก็โอเคอยู่แล้วก็จะมีเป็นวิวมืดเนื่องจากว่าวิวมืด buff มาก็เล่นสักหน่อยไม่ใช่ buff มามีของหลักมาแล้วก็ไวโอมืดนี่คืออีกหนึ่งตัวเลย buff มาเพิ่ม damage จุกๆ 0.1% ไอ้ 0.1 หน่วยกับไอ้ที่เป็น 0.2 skill 1ก็เป็นอะไรที่ทำให้เจ๋งดีแล้วก็เราเปลี่ยนกลับมาเป็นบิวดูดเลือดแล้วก็รองเท้าเป็น attack ถึงนิดหน่อยเพราะเราคิดว่าไวโอมืดอะถ้าเกิดมันจะหลบมันก็หลบ ไม่ต้องไปหาข้ออ้างหรอกโอ้ยไวโอมืดต้องบิวอย่างงู้นอย่างนี้ไม่งั้นจะโดนอย่างงู้นอย่างนี้ถ้ามันหลบอะไรก็ฆ่ามันไม่ได้ จริงปะลุยกันเลย เรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจที่เราพูดเมื่อกี้เลยแต่ว่าเอาเถอะโอเค มา
Those who deny their fate
ซีโอตี โคเซนมืดเพราะโคเซนมืดเร็วสุดแต่ว่าไม่แคร์อะไร เพราะว่าพวกนี้มันจะตีแต่ไอ้นี่ เดี๋ยว
The ecstasy of fruitful blooming.
มันโคเซจะตายป่ะอย่างเงี้ย เรารู้คิดเรื่องนี้ไปเลย
I wish you could feel it too.
ที่จริงเราน่าจะเอาไอ้นั่นไปรอดเนาะโอเคโคเซไม่ตาย
Time to pay up for chasing beauty.
ลีตีมาโอเคมาโคเซดัน turn มาจากคนในเหล็กเดินก็ oh my god
Who let these guys off their leashes?
โอเค อันดับแรกเราคิดว่าตอนนี้เรา soul burn ตีไอซีโอเนี่ยจะตีไอ้นี่ ถามว่าเป็นไรไหม ตามทฤษฎีแล้วมันไม่เป็น แต่ออเลียสจะฆ่าเราแน่นอน ดังนั้นเราคิดว่าเราควรอยู่ซีโอก่อน เราอยู่ซีโอก่อนปุ๊บแล้วเราก็ skill 3 heal
It's time to test the limits of majesty of nature.
มัน heal เพื่อนด้วย ถึงแม้ตอนแรกจะ heal ไม่แรงเพราะว่ามันยังไม่ มีสิ่งที่เรียกว่า
Be humbled.
attack มันจะยิง heal ไม่แรง โอ้โห 2,000 เองเหรอ โอ้โคเซตายแน่นอนแล้วว่า โอ เค seal นี่ก่อน
Found you.
จะได้ไม่มีแบบ damage ดุ้งโหยง โอ้โห ไม่มีพ็อก ไม่มีตาบอด โอเค โอเค โคเซตกลับมาแล้ว โคเซ ตรอบนี้ดึง
Let's fight. I will not lose!
วิเวียนมา ทำไมเราไม่ดึงเมอร์มืดมา เออเราน่าจะดึงเมอร์มืดมา ไม่เป็นไร ดึงวิเวียนมาเพราะวิเวียนเป็นคนที่
Is this really necessary?
healthy แข็งแรง โอ้เราดูเลือดไอ้นี่แล้วมันน่าจะตายในวันพรุ่งนี้แล้ว เราว่าเราซัดมันเลยดีกว่า เออโอ้โห 3,000แปลว่าถ้าเกิดไม่ใช่ซีโอก็ damage 6,000 โอเค ตีนี่มา โอเค โคเซนมืดตายแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร โคเซนมืดได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่
So naive.
buff กันคีฮัลโหล buff กันคีฮัล โหล เกมรู้จักคำว่า
I smell living creatures.
buff กันคีไหม buff กันคีแปลว่ามัน touch เรา มันจะไม่คีให้ยาสมายเกต พีซเราซีไว้นี่ต่อ โอ้แล้วก็พอก
Is that all you've got?
แปะ ตาบอดชีวิต healthy ดีๆ ลงตัว แล้วก็ซีโอตาย แล้ว
This is your last chance to back down.
เราฆ่านี่ต่อ skill หนึ่งเบาๆ skill หนึ่งเบาๆ skill หนึ่งเบาๆ โอเค เรามี5โฟกัส มันไม่สามารถ stun เราได้ มันไม่กดมันไม่ reset cooldown
I'm really going to win this.
เนื่องจาก ว่าเรา seal มัน ดังนั้นตอนนี้มันจะกด ulti แล้ว แต่ว่ามันน่าจะตายแล้ว
Huh.
เอาอะไรไปรอด เอาอะไรไปรอดรอดเหรอ
I desire your flesh.
รอด เหรอฮะ รอดเหรอ รอดนี้ดิ รอดนี้ไปดี
How weak.
<laughs> เราชอบเมอร์มืด damage มากเลย เป็นอะไรที่เหมาะสมกับ การเล่นใช้ในชีวิตประจำวัน
My leaves are
โอเค
quivering.
ลิก้ากด ulti แต่ว่ามันไม่แรง เพราะว่าลิก้า ulti จะแรงก็ต่อเมื่อมันมี debuff เยอะหรือว่ามันเร็วมากๆ โอ้โห 3,000 damage ตึงๆ
It's time to test the limits of my magic.
กด skill 3 heal ได้เพราะ ว่าเราเลือดน้อยแล้ว ดูเลือดเรานะ 4,100 กดปุ๊บ
The more desperately you struggle,
อันนี้ attack เต็มแล้ว
the deeper your despair will be.
attack เต็มแล้ว 9,000 heal 5,000 ให้
Prove your worth.
ตีมาตั้งนานกลับมาเลือดเต็มอีก แล้ว ยังไม่รวม barrier จากแชตตี้อีก
Once you've faced me,
ชีวิตดีๆ ที่ลงตัว
you'll become darkness yourself.
โอเคเราเผาไอ้นี่แล้วเราก็ระเบิดไอ้นี่ซะ
Found you.
เมื่อมืดระเบิดโลก <laughs> เป็นเมื่อมืดที่ไปเล่นเราไม่ได้เรื่องเลยเพราะว่ามันเลือดน้อยเกินไปเออมันเล่นแล้วแบบมันนมตีไปเดียวมันตายเลย เป็นเรื่องที่แย่นิดหน่อยแต่ว่าไม่แค่เท่าไหร่โอ
The odyssey of your life
เค แผนการของเราก็คือเดี๋ยวสตูมันน่าจะตีวิว มืดเพราะว่า
was meant to bring you here.
มันมีวิวมืดกับไวโอเลตไวโอเลตเนี่ยมันเพิ่ง buff มามันเป็น buff หลบดังนั้นสตูก็แบบเฮ้ย
Daphne,
มัน buff หลบอะทุกคน
how are you here?
เราไม่อยากตีมันอะเราไปตีวิวมืดดีกว่าดังนั้นถ้าวิวมืดตายเกิดมาก็สามารถเคลียร์ที่เหลือได้ จริงปะเดี๋ยวตี ulti ก่อน
I'm not your sister anymore.
ลดความยุ่งยากของการสู้สตูด้วย การกด ulti
So forget I ever existed and leave.
ถ้าเกิดสตูไม่ใช่เจนวาแนวเราคิดว่าทีมนี้ยังพอไหว
How's this, you arrogant punk?
แล้วมีไวโอเลตที่หลบเก่ง คงจะรอดไปได้ เอ๊ะ ไม่ใช่ตัวโน้นดิ
I don't really enjoy this.
เอ๊ะ โอเค โอ เค
All I can give you
buff ดาวแก๊ปมา
is
น่าจะตายหมดเดี๋ยวยูฟินให้คนเดียวแล้วก็ให้ไวโอเลตเมื่อเก็บ จริง
There is no fight.
โอเค เราลืมดูเรื่องผีทะเลว่าได้เท่าไหร่ เราเอาจำไม่ได้แต่ก็
I won't go easy.
<laughs>
I can't take care of
โฮลิแซก โฮลิแซกมา โฮลิแซกมา โอ้โห เอาอย่าพึ่งมาดีลูน่าเดี๋ยวมันเคาน์เตอร์ใส่หน้าหรอก
Just skin and bones.
โอเค โอเค ดูซะนี่คือไว
I will shape my own future.
โอเลตผู้หล่อเท่ ผู้เป็นคน taste ดี ผู้ที่เป็น meta ปี 2024 ผู้ที่ได้รับ buff มา เพื่อแก้ผีทะเลเจนัวลิเลียสแสงไม่กลัวอีกต่อไปไม่มี buff หลบแล้ว เป็น built-in หลบไปเลย this world
Your life
เออ your life เออ means nothing
means nothing.
to me เออ damage 12,000มันน่าจะประมาณ13,000 14,000 เพราะว่า
I'll remember your last moment.
มันมี barrier ด้วยจากโฮลิแซกก็น่าจะมาตีไปประมาณ14,000 15,000ตีให้ดูดีก็15,000กันครับ <laughs> ตีเก่งมากไวโอเลตมืด ดีมากที่เมื่อกี้มันหลบปะเราไม่ดูด้วยแต่ก็โอเคโอเค เดี๋ยวไปบ้านต่อไปกันดีกว่าโอเค นี่คือบ้านหลังที่ 2 ของเราซึ่งเราจะมีคอนเทนต์ใหม่แล้วก็คือจะแข่งกันว่าวิเวียนแสงกับไวโอเลตที่ buff มาทั้งคู่ ใครจะตายกันก่อนกัน ใครที่ตายก่อนคนนั้นแพ้ เดี๋ยวจะมีเป็นบ้านบนก็คือจะเป็นบ้านซีโอแล้วก็มีชูนามแล้วก็แนนดี้ซึ่งแผนการของเราคือเราจะเอา ลูน่าเนี่ยไปกด seal พอ seal เสร็จปุ๊บเนี่ยไวโอก็จะสามารถคีแลนดี้ได้ ก็ให้กด skill 3 one shot ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะเหลือแค่หนูชูกับซีโอละซึ่งซีโอเนี่ยมันจะตีแต่ลูน่าซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ปะ ไม่หรอก แล้วก็เดี๋ยวถ้าตายก็ชุบมาได้ แล้วก็มันคงไม่แพ้หรอก เพราะว่ายังไงเดี๋ยวไอเนี้ยมันก็ห้าม buff อยู่ดีต่อให้ชูมันแบบว่ามันไม่มี passive แต่ว่า skill 3ที่เป็น immune กับเรื่องของการคีเนี่ยมันโดนลบโดนห้าม buff มันไม่มีใครในนี้ล้าง debuff ได้ยกเว้นชูจะใส่ artifact ของเอไลอาร์ซึ่งมันก็ล้างไม่ได้อยู่ดี มันล้างได้แค่ turn เดียว มันติด2 debuff ส่วนบ้านล่างก็คือเนื่องจากว่า โอ้โห บ้านบนวีไบโอ เองมีเดซิน่าขี้โกง เดเวียนก็บอกขอเอา healer บ้างก็เราก็ได้เอาโรน่ามาอ๋อเราให้ดูของว่าเดี๋ยวให้ดูของกันอันนี้ก็ดูหน้าของเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนอะไรเลยเป็นสมุดเวทแล้วก็เปิดมาชัวร์ไว้รอซิโอได้ดีเพราะซิโอพักมันกระเด็นถ้าเกิดเรามี immune แล้วก็เป็นเดซิน่า resist โคตรเยอะซึ่งไม่จำเป็นต่อ combo นี้ที่จริงต้องเปลี่ยน artifact แต่ว่าเราขี้เกียจเพราะเราเดี๋ยวเรากลัวเราลืมเปลี่ยนคืนเนื่องจากว่ามันเป็นไลอาร์เราจึงเอาเบนิมารู้ไปซึ่งเบนิมารู้เนี่ยชนะไลอาร์หนักมากแล้วก็ วิเวียนแสงเนี่ยมันจะโดนเพิ่ม cooldown เพราะว่าเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเราโมว่าที่บอกมันโดนเพิ่ม cooldown ได้เราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เอาโรน่าไปเป็น support เผื่อว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งคิดว่าน่าจะมีแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าเอาไปก่อนนะ โรน่าของเราบิวเร็วหน่อยเพราะว่าเราต้องการให้มันแบบกด buff ไวๆใน RTM จะแบบมีชีวิตรอดไปได้
Be afraid, sinner.
โอเคแผนการของเราก็คือชูมืดชูน้ำคนนี้เคาน์เตอร์100แน่นอนเพราะมัน speed เท่าไวโอเนี่ยเราแบบแต่เลยอะโอเค
What do you know about me?
เรากด skill 3 Soul Burn แบบ
Above all, a sharpened spear
ไม่สนอะไรเลย
is a
ทุกคนต้องจำให้ได้ก่อนว่าเหตุผลที่ชูมันเคาน์เตอร์บ่อยอ่ะเป็นเพราะว่า skill 3ของชู
Don't be afraid.
ถ้ามันกดแล้วมันติด cooldown เพื่อนมาโดนตีจะดัน turn 20 แปลว่าถ้าชูยังมี ulti มันจะไม่เคาน์เตอร์จากการที่เราตีเพื่อน ถ้าเราตีมันมันอาจจะเคาน์เตอร์จาก set counter ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราตีไอตัวนี้มันก็จะไม่เคาน์เตอร์ โอเค เราก็จะฆ่าแลนดี้ก่อนเลยเพราะทำไมเราถึงต้องฆ่าแลนดี้ก่อน เพราะแลนดี้ธาตุแสง และธาตุ แสงตีธาตุมืด
How long do you think you can last?
แล้วอย่าถามเราว่าใครคือธาตุมืดในตีเรา ฆ่ามันซะ
Your pitiful resistance
เอ อ โอ้โห ใครเห็นก็ว่าตาย
ends here.
เอาอะไรไปรอด โอ้โห ตัวแตก20,000 damage ตึงๆ โอเค เลือด22,000อยู่ที่ชู
A new friend.
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องปกป้อง ลูน่า ก่อนด้วยการฆ่านี้ซะ
You don't deserve my mercy.
ถ้าเรา
Try and take it.
เซโอไม่มี passive นะ ถ้าจริงๆมันคือไม่มี passive โอเค มันก่อแตกแล้ว เดี๋ยวเราเอาไวโอมาปิดฉาก โอเค เราเสียลูน่าไป แล้วแต่ว่าไม่เป็นไร
You should
เราชุบมาได้
back down.
แต่ว่าเราไม่ชุบ โอ้โห เดี๋ยวมันดัน
Radiant light.
turn มาตรงนี้เลยเหรอ ถ้าดัน turn มาตรงนี้เราว่าต้องชุบแล้วล่ะ เอาไว้งั้นเดี๋ยวเรายอมเสียลูน่าดีกว่าเสียไวโอเลตไม่ได้
Luminescence. Glory.
ไวโอเลตจะเสีย เราจะเสียลูน่าก็แค่สู้ guild war ยาก แต่ถ้าเราเสียไวโอเลตเนี่ย เสียหน้าไม่ได้ ไวโอเลตจะไม่เสียหน้าในวันนี้แน่นอน เออ ตีมา ตึงๆ ดัน turn 50%เอาอีก เอาอีก แต่ ว่า
You fight as if you have nine lives.
เราสู้คืนเราสู้คืน oh my god ไวโอเลต oh my god ไวโอเลตอุ้ยเสียวไส้แท้ โอเคเดี๋ยว
In the light's name.
ตอนนี้ไวโอเลตยังเลือดเยอะอยู่สำหรับเรานะ เนื่องจากว่ามัน speed เท่ากันใช่ไหมจำที่เราบอกตอนแรกได้ไหมมัน speed เท่ากัน ดังนั้นเราคิดว่าถ้าเราดึงตัวเองน่าจะวน turn ได้ดีกว่า พูดงั้นนะไม่เชื่อหรอกเราดึงมัน นี่แหละ
Beast of the West.
เอาให้มันเลือดเยอะๆเราเลือดไม่เต็มเราไม่มั่นใจว่ามันโดน skill 2จะรอดไหมเราจะตี มันตาบอดถ้าเกิดว่า
Fear is how others control you.
เรากด skill 1 ตีแปะตาบอดได้ 75% แปะตาบอด ถ้ามันตาบอดมันจะไม่มีทางตีไวโอเลตโดนเพราะไวโอเลตหลบที่ 70แล้วมันตีโหโดนไปหัก50บวก70 120ตาบอด เอาอะไรไปตีโดน เออเออ
This world
เออ เออ เซฟันค่ำชู โอเค
has no place for you.
ว้าว สุดยอดมากไว้เดี๋ยววันนี้ทำเรื่องได้ดีเว้ย เดี๋ยวต้องหาบ้านสุดท้ายให้มันยากๆแล้วเลยจะได้เสียหน้าหน่อย เออ
Blaze.
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่
This is just the beginning.
Generous Rekos.
เออลืมไปเลยว่ามีช่วงหนึ่งคนเขาทำอย่างนี้กันก็คือเอา
Please protect us.
ไอ้ ดูอาให้ช้าสุดแล้วก็โดนแบบเนี้ยเผื่อเล่นทีม turn 2 แต่ว่า
I'm
ไม่เป็นไรอ่ะเรา skill 1เก็บ stack attack ก่อนแบบใหม่มาอย่ากด
really going to win this.
skill 3เปิดอยู่แต่ว่าเพื่อนจะตายหมดแล้ว นะแล้วก็
My spear will not die
เนี่ยเซน่าเป็นตัวคนที่มันน่ารำคาญเพราะว่ามันมี
until it pierces the heart of
provoke กับตาบอดใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยมันติดไม่ได้เห็นปะ มันติดไม่ได้ดังนั้นมันจึงสู้กับเซน่าได้ดีหน่อยแต่อย่าลืมว่าเซน่าตีมันยุ่งโหยงนิดนึงฮะเราไม่แน่ใจว่ามันจะดูดเลือดทันไหม แต่ไม่เป็นไรเบนิมารุจะคงแค่ทุกคนให้ได้เดี๋ยวเราเอาเบนิมารุเรากลัวตัวนี้ไหมต่อให้ artifact มันลั่นอ่ะมันก็มีตัวหน้าอยู่มันคงไม่เจ็บเราไปตีตัวนี้ให้มันเจ็บๆดีกว่า อย่างน้อยให้ได้ก่อนแตกนี่จะดีโอ้โหมันน่าจะตายมั้งเนี่ย โอเคไม่ตายแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่โอเคแล้วลูอาก็กด skill trigger ลั่นเบนี้ไม่รู้แต่ว่า
You out of my sight!
ไม่แคร์เดี๋ยวดูนะมันทำอะไรขึ้น บ้าง
Since there's no getting away from it,
มัน skill 3ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือมันจะลบ buff 1อันแล้วก็เพิ่ม cooldown เห็นไหม
Make peace and accept your fate. This is your last chance to back down.
แต่ ว่ามันไม่ติด slow เอ้ยงุนงงงุนงงเนี่ยไม่สามารถติดได้เพราะว่ามันเป็น debuff แต่อย่างอื่นเนี่ยก็คือโดนครบเลยโดนเนี่ยมาโดนเพิ่ม cooldown โดนลบ buff barrier ไปก็เป็นเรื่องที่แย่นิดหน่อยแต่ว่าไม่แย่ขนาดนั้นโอเคเราจะตีใครเราคิดว่าเราตีเมือไฟเราน่าจะตีแรงกว่าเพราะไม่รู้เราบิวเป็นบูเซอร์เคาน์เตอร์เราคงตีไม่ตายไอเนี่ยตายอยู่แล้วเราตีนี่ดีกว่า โอ้โหแรงมาก ไม่ต้องโซเบอร์หรอกตายอยู่แล้วโป๊ะโอเคหมดแล้ว รู้ว่าคนเดียวทำอะไรไม่ได้หรอกยกเว้นแต่ว่าคนที่จะบิวรูอาเป็น crit damage ใส่ RNL แล้วก็มีเอเล็กซ่าบัตเกตแซมอยู่ข้างในด้วยถึงจะแบบพลิกเกมได้
Is this really necessary?
นะไม่มีก็ตายไป
I'm not used to real combat, but
<laughs> โอ เคไปเดี๋ยวไปบ้าน สุดท้ายกันเลยต้องหาบ้านที่ ทำให้ไบโอเครียดให้ได้เพราะว่า
that was all right, wasn't it?
ตอนนี้เราอวยวิเวียนมากกว่าไบโอดังนั้นต้องไปหาบ้านที่ไบโอแบบทำให้ปวดหัวเวยเลยไปโอเคนี่บ้านของสุดท้ายของเราก็คือจะมีเป็นแองแสงของเราเอาไหมไม่ต้องเอาแองแสงมาเพราะว่าแองแสงเวลาโดนกระทืบแล้วแองแสงมีความสุขนั้นก็ให้แองแสงมีความสุขไปนะแล้วก็จะมีเป็น ลิงไว้สู้เจนัวไม่มีอะไรมากเราคิดว่าเราเปลี่ยนใจแองแสงดีกว่าเพราะว่าตอนแรกเราว่าแองแสงมาแก้อันนี้แต่ว่าพอไอ้นี่มันกระทืบมามันก็ล้างแค่ debuff เดียวมันคงไม่พอเราเปลี่ยนเป็นเอเลน่าดีกว่า เราเปลี่ยนเป็นเอเลน่าดีกว่า อย่างน้อยเอเลน่าก็ล้างหมดแล้วก็แปะมาตายให้ด้วยจะได้แบบปลอดภัยมากขึ้นเพราะไวโอเลตมันเหยาะแยะ <laughs> เดี๋ยวมันตายอีกเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็บ้านล่างของเราจะมีเป็นวิเวียนแสงเหมือนเดิมวิเวียนแสงเนี่ยบอกเลยว่ากรณีนี้เก่งมากๆเนื่องจากว่าสตูมีเป็นหมอเล่หมอเล่ทำอะไรวิเวียนแสงไม่ได้เลยแล้วหมอเล่ก็จะตีแต่วิเวียนแสงซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ปัญหาใหญ่ของทีมนี้คือไอ้นี่ ตัวเดียวเลยไอ้นี่ตัวเดียวเลยถ้าเกิดว่าเราฆ่าตัวนี้ไม่ได้เราก็จะจบเพราะว่าวิเวียนแสงไม่ confirm kill ตัวนี้และน่าจึงหาตัว confirm kill ด้วยรีเลสไม้ซึ่งเรสไม้ของเราเนี่ยใส่เป็นหมวกเวล27ก็คือเป็นเลือดน้อยมากมีโอกาสแทงเราน่าจะฆ่าได้ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ถ้าไม่ใช่ ช่างมันเถอะป่าลุยกันเถอะเดี๋ยวเข้าไปเกมไปเดี๋ยวก็รู้เองก่อนว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้เพราะว่าตอนนี้ทุกคนไวโอเลตมืดกับวิเวียนแสงตอนนี้คะแนนอยู่ที่2เท่า2-2ยังไม่ตายเลยดังนั้นรอบที่
Quite the dancing
3มาดูกันว่าใครคือผู้ที่เหลือรอดไปได้โอเคไวโอเลตโดนผลักแต่ว่าเจนัวตีหงอคงไม่เจ็บเพราะว่าเจนัวมันหย่อแยะเซน่ากด skill 3มาเอเลน่าเรามาแล้วเราก็จะล้างให้ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคน everything gonna be KO โอเคสภาพดูแย่นิดหน่อยแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงไวโอเลตยังหลบ
The stars light our way.
อยู่ ไวโอเลตยังหลบอยู่โอเคกด skill 3ล้าง
The chosen ones.
debuff ล้าง debuff ตึงๆล้าง debuff ตึงๆปุ๊บ
Blessings of the stars.
ผีทะเลก็โดนขุดขึ้นมาแล้วก็หงอคงโดน provoke อยู่ oh my god หงอคงไม่ได้ stun เจนัวนั่นน่ะ โอเคแต่ไม่เป็นไรผีทะเลจะตีใครผีทะเลตีใครไม่สำคัญเพราะว่ามันจะลบ buff resist ออก มันยังมี buff มาตายอยู่ยังกดอันนี้อยู่ต่อเนื่องโอเคเดี๋ยวเราจะเอา โอเคนี่อยู่หายตัวแล้ว เราคิดว่าการฆ่าผีทะเลก่อน น่าจะเป็น choice ที่ดี ที่สุด เราฆ่าผีทะเลไปจะตัดปัญหาไปหนึ่งอย่าง
How long do you think your life
ไม่ใช่ไม่ดูโอบ่อยๆ โอเค เราฆ่าดีได้แล้ว ชัวร์ๆไม่มีใครทำผีทะเลถึงขนาดนั้นหรอก
means nothing?
แล้วก็จะเหลือแค่เจนัวกับ เซน่าเซน่าเลือด18,000น่ากลัวมากๆ แต่ว่า เจนัวฆ่าลิงเราไปแล้ว oh my god เจนัวฆ่าลิงเราไปแล้ว oh my god มันใส่ Wind Rider มันใส่ Wind Rider เอเลน่าเราท่าน้ำเซน่าจะตีแต่เอเลน่าแต่ไวโอเลตไวโอเลตไม่มี buff โลเพราะว่ามันเป็น built-in แล้วไม่ต้องกลัวไวโอเลต
You fight as if you have nine lives.
มันจะตีไว โอเลตแต่ว่ามันไม่มี อะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยเจโนแค่ skill หนึ่งไม่เจ็บหรอกเจโน skill หนึ่งมันเหยาะแย่บอกตาบอดไปที ไม่ติดตาบอดโดนเคาน์เตอร์หนึ่งที oh my god ไม่หลบ ไม่หลบแปลว่าไอโย <laughs> ไวโอเลตมืดทนไม่ได้มันก็แค่ดาบไอไวโอเลตจ้าจ้าไวโอเลตแพ้สกอร์ไปแล้วหนึ่งแต้มไอโยโดนเซียนาเคาน์เตอร์ไม่หลบเรียบร้อยแล้วหนึ่งศพ
Where did I go wrong?
<laughs> โอเค มาดูกันบ้านล่างดีกว่าว่าวิเวียนแสงจะชนะหรือว่าจะเป็นเสมอ โอเค
Unconditional loyalty.
อันดับแรกคือเราสามารถฆ่าใครได้บ้าง
It feels amazing.
เราปรับเป็นหมวกเวล27แล้ว การฆ่าโลเวลเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดมาทำเลือด30,000แทงไม่ตายแน่นอน ดังนั้นไปลุ้นเอาว่าตัวละครนี้จะ เลือดเยอะแค่ไหน แต่เราคิดว่าแทงไงก็ลั่นลั่น skill 2แล้วเอาเดซิน่าดึงมาอีกรอบเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่า มันทำให้ passive ลั่นได้เนี่ยมันจะดัน turn ตัวเองด้วย ดังนั้น แทงมาเลยแล้วเดี๋ยวถ้าปิดชาร์จด้วย skill หนึ่งแล้ววิเวียนมาตีซ้ำคิดว่ายังไงก็ตายยกเว้นแต่ว่าเคาน์เตอร์เดี๋ยว1-2แล้วฮิวรัวๆ
You're making me get my hands
ซึ่งโอกาสแบบนั้นมันมีไม่ค่อยเยอะ
You should feel honored.
โอ้โห3,000 damage โอ้โหเคาน์เตอร์ด้วย
Radiant light.
โอเค ตอนนี้สภาพดูแย่นิดหน่อย เพราะเราไม่คิดว่า มันจะช้าขนาดนั้น แต่ไม่ต้องห่วงทุกคน ตอนนี้วิเวียนเราเดี๋ยว skill หนึ่งจะมาแก้เกมแล้วเดี๋ยว เอา
This is your last chance to back down.
หมอเลได้ turn ก่อนเหรอ ชิปหองแล้ว ตีนี่ก่อน เราตั้งโฟกัสไว้เราจะฆ่านี่ก่อน โอ้โหเคาน์เตอร์อีกรอบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
Bon voyage.
เดี๋ยว เอ็งเคาน์เตอร์เยอะไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
Too bad.
เลือด 17,000ตีไม่ตาย เราตาย
The weight of the
โอ้โห skill 3หนึ่งที
will be brought down upon you.
ไม่เจ็บ เราเลือด 28,000หมอมา แต่หมอ
This won't hurt.
debuff ไม่ได้เราเอฟเฟกต์โคตรเยอะ เราซีเยอะมาก
I guarantee.
270ตัวเนี้ย ไอ้นี่ก็ติดไม่ได้ โอเค ไม่ติดเลย
Trust me,
ดัน turn มา
Doctor.
แลนดี้ แลนดี้ว่าไง
Don't be afraid.
แลนดี้ โหมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ถ้าเรากด skill 3เราแซงแลนดี้ โอเค เรากด skill 3
Destina's protection.
ถ้ามันไม่เคาน์เตอร์ เรายังโอเคอยู่ ถ้ามันไม่เคาน์เตอร์ เรายังโอเคอยู่ skill 1ตีดูดเลือด
Let's carry out my plan.
skill 1 ตีดูดเลือด โป๊ะ
Bang! It's time to test the limits of my magic.
Magic โอเคทำไงต่อกับชีวิตตอนนี้ ตอนนี้เราบอกได้คำเดียวว่า รู้สึกใช้คำว่ามืดแปดด้าน เพราะว่าเราตีแลนดี้ไปประมาณ 4 รอบ นี่คือเลือดที่เราทำ damage ให้กับแลนดี้ได้ ซึ่งมองจากหน้าปากซอยก็รู้ว่ามันคงไม่ตายในวันนี้ ดังนั้นเราคิดว่าถ้าเกิดวันนี้เรามีชีวิตรอดไปได้ เราคงจะฆ่าแลนดี้ได้ ดังนั้นเราจะตีที่อาโรเวลก่อน แล้วหวังว่าจะไม่โดนเคาน์เตอร์รัวๆ เพราะถ้าเกิดมันไม่เคาน์เตอร์เนี่ยแลนดี้มันก็ไม่มันแค่ชื่อน้ำพริกแค่นั้นแหละ ไปฆ่าโรเวลก่อนแล้วกันอ่ะ โอเค
I'm clearly going to win this.
เขาระบบ buff speed ระบบ buff speed ตึงๆ โอเค มึง <laughs> เคาน์เตอร์ทุกอย่างเลยเนี่ย ไอโย โอเค ตอนนี้
In the light's name.
เราต้องฮิวตัวเอง เราไม่กลัวไอ้นี่ตาย เพราะว่าไอ้เนี่ยโดนเรือชนมันคงไม่ตายหรอก ใช่ไหม คิดว่างั้น แต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเดซิน่าไม่ตาย มันยังฮิวชุบได้ ดังนั้นเอาตัวเองให้รอดก่อน
Beast of the West.
อย่างน้อยให้เรือชนไม่ตาย ไอ้เนี่ย อย่างน้อยมันก็มีแชตตี้ มันคงไม่ตายในแบบตุ้มเดียว one shot เดี๋ยว
Just as I planned.
มันตีแรงขนาดนั้นเลยโรเวลอะ
Victory is ours!
ครึ่งหลอดแล้วอะ เน่ทนไหวแหมบอกแล้ว ไอ้ไวโอเลตมืดเลย วันนี้พี่ขอรับ
It's time to test the limits of my magic.
ชัยชนะไป skill 3 heal เต็ม
Have come here.
เผื่อใครจำไม่ได้ skill 3 heal เต็ม
Now it's too late to escape.
ไม่เคาน์เตอร์แล้วไม่เคาน์เตอร์แล้วโอเคถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวเรา โฟกัส ที่อโลเวลก่อนเรารู้สึกว่าอโลเวลโคตรน่ารำคาญเลยไอ้ยาอ
Patient in need of treatment?
In the light's name,
โลเวลนี่แบบตอกเราไม่หยุดเราเก็บอโลเวลก่อนละเพราะว่าสาเหตุที่เราฆ่าแลนดี้ไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะอโลเวลแน่นอน
foolish.
When this all runs its course,
โอเคหมอมาอีก แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าหมอมัน skill debuff เราไม่ได้
what will the damage be like?
มาดูกันว่าวิเวียนแสง วันนี้จะได้รับถ้วยรางวัลชัยชนะแทน โอ้โห อ๋อ
Deal with
เดี๋ยว โอ้โห
If it's really necessary.
บิวอะไรมาเนี่ยไฮโย
My magic will blow you away.
ไอโย buff speed เรา มัน stun เราไม่
Don't ever ignore the power of someone
ได้แต่ buff speed เราไม่มีแล้ว
with something to protect.
โอเคมัน barrier นิดหน่อยคงไม่เจ็บ ไม่ใช่มันคง โอ้
Everything is going to be all right.
โอ้
This is your last chance to back down.
มืดแปด ด้านของแท้ เราตีนี่อ่ะ อย่างน้อยก็มีอโลเวลตัวเดียวที่เราเหมือนจะฆ่าได้ เราต้องฆ่าอโลเวลให้ได้ก่อน ถ้าเราฆ่าอโลเวลได้ ทุกอย่างก็จะกลับมา
It's time to test the limits of my magic.
ดูดีอีกครั้ง โอเค ตีดูดเลือดตีอ๋อโอ้
Too bad.
อ๋อ อย่า skill 2
Bon voyage.
อ๋อ
Well, time to look into why I lost.
ไม่ต้องเอาถ้วยสักคนนะวันเนี้ย เองไม่ต้องเอาถ้วยเลย buff อะไรมาสมัยเกต buff ตัวคอนมาแบบอ๋อ ตายแล้ว เราว่าถ้าเกิดเราเอาเบลมืดมา น่าจะเห็นชัยชนะมากกว่านี้ มันเลือดแค่17,000เอง เราเอาเบลมืดมา skill 3มันก็ตัวแตกแล้ววะ ไอ้ยาไปหาเรื่อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปรีวิววิเวียนกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือวิเวียนเนี่ยทุกคนได้เห็น showcase ไปวันนี้ไปว่าถึงแม้ตาสุดท้ายจะแพ้ แต่มันแพ้เพราะว่ามันไปเจอตัว damage ของจริงก็คือแลนดี้แสง ดังนั้นเราจึงบอกอะไรให้เลยว่าถ้าเกิดใครเล่นแลนไอเนี่ยนะวิเวียนแสงอะนะ ให้พยายามกำจัดตัวละครที่เป็นตัว damage มากที่สุด แล้วเหลือแต่ตัวละครที่เป็น support หรือเป็น healer หรือเป็นตัว debuff ซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนั้นนะวิเวียนแสงสามารถสู้ได้ชนะได้ แต่ไม่ใช่ในกรณีของที่เป็นสู้ตัวละครแบบ damage ถ้าเกิดมันเจอ damage เยอะๆแบบเมื่อกี้มันแลนดี้กด skill 1 2 1 2 1 2โฟกัสหมด พอโฟกัสหมดเห็นป่ะหมอเลตีปุ๊บหลับเลย โดนเลยโดนทันทีเลยโดนติดพิษทันทีเลยดังนั้นก็คือตัวละครเนี้ยเราว่าถ้าไปสู้จริงๆอ่ะคือไว้สู้บ้านที่เป็นแบบทีมยื้อทีมแทง 3F ที่เราเคยไปลองสู้มายังพอแทงไหว ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่มีตัว damage แซมมาก็ยังพอไหวไม่มียูฟิเน่มืดไม่มีแบบแดนดี้แสงแต่แบบนี้นั้นก็ต้องในการ draft วิเวียนเนี่ยเราคิดว่าเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นแน่นอน แต่ถามว่า เก่งพอที่แบบว่าเป็นพวกแบบ hate มืดอะไรไงไหมเราคิดว่าไม่ใช่ตัวที่แบบหยิบไปไหนก็ได้ ต้องดูทีมศัตรูเป็นกรณีกรณีไป ดังนั้นเราคิดว่าวิเวียนแสงยังเป็นตัวละครที่โอเคอยู่ แต่ว่าเราก็ยังอวยการเลือกตัวละครฟรีเป็นพวกหมอเลหรือว่าเป็นเอเลน่าแสงมากกว่าอยู่ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีสองตัวนั้นแล้วเราว่าวิเวียนแสงเนี่ยเป็นตัวละครที่ควรจะลองเล่นมาก แล้วก็เผื่อใครไม่รู้อันนี้มาแลกได้ฟรีนะ มันเป็น artifact ที่ได้จากอีเวนต์เผื่อใครไม่รู้ เดี๋ยวเราบอกไว้ก่อน เดี๋ยวคนงงว่าหาจากไหนก็คือกดคำว่าในเรื่องเสริม หนังสือแห่งช่วงเวลาพิเศษ แล้วเราก็ที่จริงจะบอกแลกได้ฟรีก็ไม่ถูกเพราะมันเสีย900เพชรแต่ว่ามันคือแจกฟรีอันหนึงให้ ก็คือไปเลือกอีเวนท์ที่เป็นฮาโลวีนอันนี้ก็คือจะได้มา ก็คือได้ทั้งตัวละครเซรีล่าไว้ลงรอยร้าวที่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ มันเป็นรอยร้าวของซีซั่นธาตุไฟนะ แล้วก็มีเป็นแชตตี้ แล้วก็จะมีเป็น artifact ที่บวกแม่นยำที่ไม่ค่อยบวกดีเท่าไหร่ เพราะมันอันนี้ไม่ได้ใช้ละแต่เก็บไว้ก่อนก็ได้อะไรแบบนี้เสียไป 900 เพชรซื้อกุญแจนี้ก็สามารถเอาไปลงได้ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวประจำวันกันดีกว่าว่าวิเวียนแสงควรเล่นกับคู่กับใคร เฮดมืดไง โอ้โห ไปเลยเฮดมืดหนึ่งที โอเค มุคาซา มุคาซาเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ไป collab กับเกมใหม่ของค่ายโฮโยเวอร์ชื่อเซนเลสก็คือเป็นพ่อบ้านนะ ก็คือ แบบเดี๋ยวเห็นไหมปิดตาเหมือนกันเป๊ะ ปิดตาเหมือนกันเลย นี่ภาพปิดตาเหมือนกันเลย ทรงผมก็คือเปลี่ยนแล้วเพราะว่าแบบเขาบอกค่ายนั้นเป็นพ่อบ้านทรงผมแบบนี้มันไม่เหมาะสม ก็เลยแบบเปลี่ยนทรงผมแล้วก็เปลี่ยนขัดผิวด้วยไปขัดผิวให้แบบว่าขาวขึ้น ก็เลยเป็นตัวละครแบบว่ายอด waifu ยอด husbando ของ สาย furry ของเกมนั้นเลยดีมากๆมุคาซาเก่งมากที่สามารถไปมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ อยู่ในเกมนี้ไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีใครรักเลยขนาด furry ยัง say no to ตัวนี้ โอเคเอาไปนว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย.